นี่เลยหลังเวที
โอ้โห
ไปหาบอสโจ
นะ
ฮอดแล้วเร็ว
ห่านเพิ่นคืออลังการแท้
จ้ะ มาสวัสดีค่ะ
บอสสวัสดีค่ะ
มาแล้วมาแล้วบอสขาหนูซื้อเสียวดีค่ะมื่อนี้สิมาออดิชั่นค่ะฟังมาเด้อเสียงมา
โอ้ย เบิ่งเสียงแน่
มาออดิชั่นเนาะกับสิบพานบ่
มา มาคือซุ่มมันนักเรียนพอโจยพ่ออยู่ตลาดนัดแท้
แม
แมนค่ะ
นพ่อวังเข้าเวทนั่นแหละค่ะ
ว่า
แมนพวกหนูเลยมาสมัครกันกันดิ
เรียน
สวัสดีจ้าบอสโจ หนูมานโมซื่อจ้าหนูบ่ได้มาออดิชั่นจ้า
บอสบอสค่ะบอสค่ะ ขันมันมาลองเดี๋ยวหนูลองให้ฟังก็ได้ค่ะ
เดี๋ยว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 
โอ้ เศร้าเศร้าเศร้า
เอา
อีหลามาน้ำมูบ่ลูก
แม่นจ้ามานโมจ้า
ร้องเพลงเป็นบ่
ลองเป็นจ้า
ฮะ
แหกปากลองอยู่ซุ